สวัสดีค่ะทุกคนเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับนะคะ ออมมั่งคั่งนะแบบอัตโนมัตินะคะวันนี้เรามาถึงตอนที่8แล้วนะคะตอนที่8นะคะสร้างความแตกต่างด้วยการให้นั่นเอง การให้เนี่ย เราต้องจ่ายออกไปไม่ใช่เหรอแล้วเราแบบว่าแล้วเราจะมั่งคั่งได้ยังไงล่ะในเมื่อมันออกไปอ่ะเราจ่ายออกไปอ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูความมหัศจรรย์ของมันกันว่ามันคืออะไรกันแน่ เขาบอกว่าเราสร้างชีวิตด้วยสิ่งที่หามาได้แต่เราเติมชีวิตด้วยการให้ คุณเห็นอะไรไหมคะ มันเติมเต็มชีวิตเนอะอันนี้เป็นคำพูดของวินสตันนะคะเชอร์ชิล การตัดสินใจซื้อหนังสือเล่มนี้และการลงมืออ่านจนถึงบทสุดท้ายทำให้คุณกลายเป็นคนพิเศษหรือใครฟังนะคะต่อเนื่องแล้วมาถึงตอนนี้นะคะคุณคือคนพิเศษแล้วนะเพราะมีคนมากมายที่นะคะ ซื้อหนังสือทางการเงินแต่น้อยคนนักที่จะอ่านจนจบเล่มดังนั้นขอแสดงความยินดีและขอให้คุณนำบทเรียนที่ได้รับจากหนังสือเล่มนี้ไปปฏิบัติจนเกิดผลกระทบทางบวกกับชีวิตของคุณในระยะยาวหลักการต่างๆที่คุณได้เรียนรู้ในหนังสือเล่มนี้ล้วนแล้วแต่เป็นหลักการที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถช่วยผู้คนจำนวนมากสร้างความมั่งคั่งและความมั่นคงทางการเงินได้โดยอัตโนมัติ และเป็นหลักการที่ไม่มีวันล้าสมัยดังนั้นหากคุณเดินตามหลักการที่ ได้แบ่งปันเอาไว้รับรองได้เลยว่าคุณจะสมหวังกับเป้าหมายทางการเงินของคุณอย่างแน่นอนอย่างไรก็ดีจงอย่ามุ่งเน้นแต่ผลลัพธ์ปลายทางเพราะชีวิตระหว่างการเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงินนั้นมีเรื่องดีๆที่น่าสนใจรอคุณอยู่อีกมากสวัสดีค่ะนะคะผู้หญิงร้อยล้านสร้างด้วยมือเรานะคะ สวัสดีค่ะยายนางแสนสวยของเรานะคะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะการเดินทางสู่นะคะเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัตินั้นไม่ใช่เรื่องของการสะสมความมั่งคั่งหรือการลดความเครียดและความกังวลเกี่ยวกับชีวิตในอนาคตเท่านั้นแต่ยังหมายความรวมถึงการมีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันด้วยหรืออีกนัยหนึ่งก็คือแผนการเป็นเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัตินั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพียงแค่อนาคตทางการเงินของคุณแต่ยังเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในปัจจุบันของคุณอีกด้วยสวัสดีค่ะนะคะอยากอ่าน แบบโค้ชตุ่นจางหนังสือดีๆเยอะอ่านเลยค่ะ สามารถอ่านได้เลยค่ะนะคะถึงจะได้ไปฟังด้วยนะคะนะคะเราเหมือนเราแลกเปลี่ยนหนังสือกันเลยนะคะเหมือนเราแลกเปลี่ยนหนังสือกันเลยนะคะอ่านเลยค่ะนะคะเดี๋ยวถึงจะไปติดตามนะคะ นะคะ อ่ะต่อนะคะเขาบอกว่าด้วยเหตุนี้นะคะจึงอยากแบ่งปันอีกหนึ่งหัวข้อสำคัญซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายแต่เป็นเรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ลงมือทำแม้ว่าความมั่งคั่งทางการเงินของคุณจะยังวิ่งตามไม่ทันก็ตามทำอย่างไรนะหรือง่ายมากเพียงแค่คุณตัดสินใจที่จะเป็นผู้ให้เพียงเท่านี้โลกที่หมุนรอบตัวคุณก็จะน่าอยู่มากขึ้นแล้วบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญกว่าเงินถึงตรงนี้คุณอาจรู้สึกแปลกๆอยู่บ้างที่ได้ยินคำแนะนำดังกล่าวจากหนังสือ ทางการเงินที่โฆษณาว่าจะบอกกล่าววิธีการเป็นเศรษฐีเงินล้านให้กับคุณจริงอยู่ที่เงินเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตด้วยอาชีพที่ปรึกษาทางการเงิน และ ผมพบคนมามากมายทั้งรวยและจนซึ่งนั่นทำให้ผมตัดสินใจได้ทันทีว่าไม่ว่าจะอย่างไรรวยก็ดีกว่าจนอย่างแน่นอนแต่ถึงกระนั้นก็ตามสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ ก็คือเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะดลบันดาลให้ชีวิตของคุณมีความสุข ถ้าอย่างนั้นแล้วคนเราวิ่งหาความมั่งคั่งกันทำไมคำตอบคืออันที่จริงแล้วสิ่งที่เราต้องการนั้นไม่ใช่ตัวเงินหรือสิ่งที่เงินบันดาลให้กับเราหรอกแต่เราทำทุกสิ่งเพื่อ รู้สึกของตัวเราเองเท่านั้นเราอาจต้องการรถยนต์คันงามเงินฝากในบัญชีหลายล้านเหรียญบ้านหลังใหญ่เงินออมที่มากพอสำหรับจับจ่ายยามเกษียณรวมถึงค่าเล่าเรียนของลูกๆทั้งหมดนี้เราต้องการมันเพราะสิ่งที่ตัวมันให้กับเราได้ก็คือความรู้สึกดีๆที่ได้ครอบครองนั่นเองแม้วันนี้เป้าหมายทางการเงินของคุณจะอยู่อีกไกลแต่ก็มีบางสิ่งที่คุณควรนึกถึงและเริ่มต้นทำมันเหมือนที่คนร่ำรวยทำกันได้ตั้งแต่ที่คุณยังไม่รวยเท่าพวกเขาสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่แตกต่างจากคนร่ำรวยทั่วไปคุณคงอยากรู้แล้วสิว่าสิ่งนั้นคืออะไร สร้างความรู้สึกแห่งความมั่งคั่งด้วยการบริจาคสิ่งที่ช่วยสร้างความรู้สึกแห่งความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ให้กับจิตใจของคนเราก็คือสิ่งที่อยู่คู่กับอารยธรรมของคนเรามาช้านานนั่นคือการบริจาคหรือการให้ทานความหมายที่แท้จริงของการบริจาคคืออะไรการบริจาคคือกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากความสมัครใจ ที่จะตอบแทนคืนสู่สังคม ถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของทุกชนชาติที่ต่างก็มีความเชื่อตรงกันว่าคนเราควรแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองได้รับกลับคืนสู่สังคมบ้าง ซึ่งการให้นั้นก็อาจเป็นไปได้ในหลายรูปแบบ ทั้งการให้ความช่วยเหลือ เวลา ความคิด รวมไปถึงเงิน ทั้งนี้สิ่งที่การให้หรือการบริจาคสามารถให้กับเราได้ก็คือ ความสุขของการเป็นผู้ให้ ซึ่งเหนือกว่าการได้ครอบครองสิ่งของมากมายนัก ในความเข้าใจของคนส่วนใหญ่การมีเงินมากหรือการได้ครอบครองทรัพย์สินต่างๆมากมาย จะช่วยให้เรารู้สึกดีและมีความสุข แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลย ในบางครั้งคุณไม่ได้ต้องการอยากได้ของสิ่งนั้นจริงๆด้วยซ้ำ ที่คุณต้องการนั้นเพียงแค่การครอบครอง แล้วสักพักก็ทิ้งขว้าง เพราะความตื่นเต้นในการเป็นเจ้าของหมดไป จากนั้นความรู้สึกชื่นชมก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความเบื่อและความผิดหวัง ตรงกันข้ามกับการให้ ยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกดีมากขึ้นเท่านั้น คุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวทำนองนี้มาก่อนแล้ว จะว่าไปแล้วแนวคิดเกี่ยวกับการให้นั้นไม่ใช่อะไรที่แปลกใหม่เลย และผมก็เชื่อว่าคุณคงเคยได้ยิน ได้ฟังเกี่ยวกับแนวคิดดังกล่าวมาแล้วไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคำสอนในศาสนาที่คุณนับถือ อันที่จริงการบริจาคนั้นมีรากฐานมาจากแนวคิดของการแบ่งผลผลิตที่ได้จากการเก็บเกี่ยวในแต่ละปีออกเป็น10ส่วน แล้วบริจาคให้ส่วนรวม1ใน10ของที่หาได้ทั้งนี้แนวคิดดังกล่าวไม่ได้มุ่งเน้นให้คุณต้องเดินตามด้วยเหตุแห่งประเพณีหรือธรรมเนียมปฏิบัติที่ต้องการให้คนขจัดความรู้สึกผิด หรือทำบุญเพื่อหวังผลในภายภาคหน้า เพียงแต่ต้องการให้คุณรับรู้ความปิติและความสุขอันเปี่ยมล้นของการเป็นผู้ให้ต่างหาก แม้ว่าเราควรทำดีโดยไม่มุ่งหวังผลตอบแทน แต่ก็น่าแปลกอยู่เหมือนกัน ที่ผู้ให้มักได้ความอุดมสมบูรณ์ตอบกลับคืนเป็นรางวัลของการทำดีอยู่เสมอๆ อย่างที่เคยมีคนกล่าวเอาไว้ว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ ทั้งนี้น่าจะเป็นเพราะความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผู้ให้ ซึ่งก่อให้เกิดความสุข ความรัก ความมั่งคั่ง และทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งได้ว่าการให้ทำให้ตัวเรารู้สึกมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น และในท้ายที่สุดไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกแห่งความมั่งคั่งเท่านั้น คุณยังได้รับความมั่งคั่งที่แท้จริงตามมาด้วย เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะคนที่มีจิตวิญญาณแห่งความมั่งคั่งมักดึงดูดความมั่งคั่งมาสู่ตนได้มากกว่าคนที่มีจิตใจคับแคบนะสิ คนอเมริกันเป็นคนจิตใจดี จากสถิติต่างๆในอดีต แสดงให้เห็นชัดว่าคนอเมริกันนั้นมีจิตใจงดงามเพียงใด ในปี 2004 ประชาชนอเมริกันบริจาคเงินรวมกันทั้งสิ้น 250 พันล้านเหรียญให้กับองค์กรการกุศล โดย 3 ใน 4 ของเงินบริจาคเป็นการบริจาคส่วนบุคคล นอกจากนี้ข้อมูลทางสถิติยังชี้อีกว่า 9 ใน 10 ของครอบครัวชาวอเมริกันบริจาคให้องค์กรการกุศลมากกว่า 1 แห่ง และคนอเมริกันกว่า 93 ล้านคนทำงานอาสาสมัครเพื่อสังคม โดยแต่ละคนแบ่งเวลาให้กับงานอาสาสมัครสังคมเฉลี่ยมากกว่า 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลที่น่าประทับใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อคุณรู้ว่าการกระทำข้างต้นล้วนออกมาจากความสมัครใจ และความต้องการที่จะเห็นสังคมที่เราอยู่นั้นมีความสงบสุข แม้ว่ารัฐจะให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแก่ผู้บริจาคให้กับองค์กรที่ภาครัฐรับรอง และการบริจาคช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรธุรกิจ แต่จงเชื่อเถอะว่าโดยลึกๆแล้ว การให้ทั้งหมดมาจากความต้องการที่แท้จริงภายในของพวกเราอเมริกันชนทุกคน แล้วเราควรบริจาคอย่างไร เราควรบริจาคหรือไม่ คำตอบคือ แล้วแต่ทั้งนี้เพราะมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจส่วนบุคคล สิ่งที่จะแนะนำคุณได้เพียงว่าหากคุณไม่เคยบริจาคเพื่อสาธารณกุศลใดมาก่อนเลย คุณก็ควรที่จะลองทำมันดู ส่วนจะบริจาคในอัตราส่วนเท่าใดนั้น เป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจเอาเอง จะใช้หลักเกณฑ์ 10% ตามประเพณีดั้งเดิม หรือจะมากกว่าหรือจะน้อยกว่า ก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณได้ เพราะการบริจาคมันไม่เกี่ยวอะไรกับเปอร์เซ็นต์ แต่มันขึ้นกับความสุขของการให้ที่คุณอยากแบ่งปันมากกว่า และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การได้เริ่มต้นให้และแบ่งปันให้กับคนอื่นๆบ้าง ทั้งนี้คุณอาจเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยเพียง 1% ของรายได้ คล้ายๆกันกับตอนที่เริ่มต้นจ่ายให้ตัวเองก่อนก็ได้ โดยอาจเริ่มต้นทำไปพร้อมๆกัน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง การเริ่มต้นดังกล่าวไม่เพียงแต่จะสร้างโมเมนตัมแห่งความมั่งคั่งให้กับชีวิตของคุณ แต่ยังช่วยสร้างความสุขและโอกาสให้กับเพื่อนร่วมสังคมของคุณอีกด้วย ถ้าหากเรื่องราวทั้งหมดที่เกริ่นมานี้ทำให้คุณรู้สึกอยากแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นบ้าง ให้ลองอ่านและปฏิบัติตามแผน 5 ขั้นตอนต่อไปนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วจงปรึกษาเรื่องการให้ดังกล่าวกับคู่ของคุณก่อนดำเนินการ ถ้าความต้องการของคุณทั้งคู่เห็นพ้องต้องกันว่าเป็นสิ่งดี ก็จงเริ่มต้นทำร่วมมันร่วมกันลองดูสักครั้ง แล้วคุณจะได้เรียนรู้ว่าการให้สามารถทำอะไรให้กับชีวิตของคุณได้บ้าง ขั้นตอนที่ 1 ตั้งมั่นที่จะเป็นผู้ให้ ไม่ต่างอะไรกับการจ่ายให้ตัวเองก่อน การบริจาคหรือการให้ก็ต้องการความมุ่งมั่นตั้งใจไม่แพ้กัน ทางที่ดีคุณควรเลือกที่จะตัดเงินบางส่วน อาจกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ บริจาคแก่องค์กรการกุศลทุกครั้งที่คุณได้รับเงินเดือน ดีกว่าจะรอให้ถึงปลายปีแล้วดูว่ามีเงินเหลือเท่าไหร่ จึงจะบริจาค เพราะเมื่อถึงปลายปีจริงๆ คนส่วนใหญ่มักไม่เหลืออะไรเลย ไม่ว่าจะบริจาคให้คนอื่นหรือเหลือให้ตัวเอง อย่างไรก็ดีการให้ควรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสุขใจมากกว่า ที่จะเป็นภาระดังกล่าว หากคุณเองยังต้องจ่ายหนี้บัตรเครดิตอยู่ก็จงแบ่งปันแต่น้อย ในระดับที่ตัวเองพอจัดสรรได้และไม่ลำบาก ลองเริ่มต้นจากความมุ่งมั่นที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงตัวเองจนเกินไป จากนั้นจึงค่อยๆเพิ่มขึ้นตามกำลัง การประกาศความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ให้ตั้งแต่วันที่จุดๆๆก็ให้ระบุวันไปเลยนะคะ เป็นต้นไป ฉันจะบริจาคให้แก่การกุศลเป็นเงินจุดๆๆเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่ฉันหามาได้นะคะ หรือนะคะถ้าใครทำซิกจานะคะเขามีลงชื่อด้วยนะคะ ลงชื่อนะคะเป็นประกาศเลยนะคะ ถ้าใครนะคะทำซิกจาอยู่แล้วเราก็จะมีนะคะแบ่งส่วนนะคะ 5% นะคะ หรือใครจะมากกว่านั้นนะคะ 10% นะคะ ก็สามารถเอาส่วนนั้นนะคะไปนะคะทำบุญนะคะคนไทยเรานะใจบาตรทำบุญนะคะแล้วก็ให้ทานนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ร่วมด้วยช่วยกันบริจาค เราก็สามารถนะคะนำเงินนั้นมาบริจาคให้กับนะคะโรงพยาบาลนะคะได้นะคะ ขั้นตอนที่2นะคะทำให้การบริจาคเป็นอัตโนมัตินะคะไม่ว่าคุณตัดสินใจจะบริจาคเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ก็ตาม อย่าลืมที่จะทำการบริจาคของคุณนะคะเป็นอัตโนมัติโดยการตัดบัญชีรายได้ของคุณสู่องค์กรการกุศลเป็นประจำ ในปัจจุบันนี้การดำเนินการดังกล่าวนั้นง่ายดายมาก เพราะองค์กรการกุศลส่วนใหญ่ก็จะมีการบริการตัดบัญชีตามกำหนดเวลา ไว้เกือบทุกแห่ง แถมบางแห่งสามารถดำเนินการได้บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งใช้เวลาในการสมัครขอใช้บริการเพียงไม่กี่นาทีก็แล้วเสร็จ แต่หากคุณไม่สะดวกที่จะให้องค์กรการกุศลหักเงินจากบัญชีของคุณ คุณอาจเลือกใช้บริการโอนเงินออนไลน์จากบัญชีของคุณไปยังบัญชีองค์กรการกุศลก็ได้ ซึ่งวิธีการอย่างหลังนี้ก็ใช้เวลาในการดำเนินการเพียงไม่กี่นาทีเช่นกัน อาจลองสอบถามธนาคารเจ้าของบัญชีของคุณดูอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ขั้นตอนที่ 3 ศึกษาข้อมูลองค์กรการกุศลก่อนทำการบริจาค เงินให้กับองค์กรการกุศลใดนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการของตัวคุณเอง ดังนั้น คำแนะนำสำคัญที่อยากจะบอกก็คือว่าจงตรวจสอบให้มั่นใจว่าองค์กรการกุศลที่คุณเลือกบริจาคให้นั้นเป็นองค์กรการกุศลที่นำเงินจากหยาดเหงื่อแรงงานของคุณไปดำเนินการในกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามวัตถุประสงค์ของการบริจาคของคุณอย่างแท้จริงจำไว้ว่าอย่างหนึ่ง องค์กรการกุศลก็เป็นเสมือนองค์กรธุรกิจทั่วไปที่มีค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ ซึ่งค่าใช้จ่ายดังกล่าวนี้เองถือเป็นต้นทุนสำคัญที่กัดกินเงินบริจาคของคุณ และทำให้เงินที่นำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ตกหล่นหายไป หรือไปถึงแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เมื่อไม่นานมานี้ เพิ่งค้นพบว่าองค์กรการกุศลที่บริจาคเงินกว่า 20,000 เหรียญต่อปี มีค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการอาทิเงินเดือนเจ้าหน้าที่ ค่าดำเนินการรับบริจาคและค่าบริหารจัดการที่สูงมาก โดยเงินที่ประชาชนบริจาคไปนั้นถูกส่งไปยังผู้รอขอความช่วยเหลือตามที่ระบุไว้ในโครงการน้อยมาก ไม่ถึง 40% ของเงินที่เขาได้รับ ซึ่งนั่นทำให้รู้สึกผิดหวังอย่างมาก จริงอยู่ที่คงไม่มีองค์กรการกุศลใดนำเงินบริจาคทั้ง 100% ไปดำเนินกิจกรรมสาธารณสุขตามที่แจ้งไว้ได้ แต่อย่างน้อยพวกเขาควรทำให้ดีกว่า 40% ทั้งนี้คุณควรศึกษาข้อมูลในการใช้จ่าย เงินขององค์กรการกุศลที่คุณสนใจก่อนทุกครั้ง และจงเลือกองค์กรที่สามารถบริหารจัดการค่าใช้จ่ายได้ดี ที่จะทำให้เงินอย่างน้อย 75% ที่ได้รับบริจาคไปดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมจงหลีกเลี่ยงองค์กรที่แบ่งปันให้สังคมน้อยกว่าครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่า 50% ของเงินที่ได้รับ ขั้นตอนที่ 4 อย่าลืมสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ ทั้งคนอเมริกันนะคะหรือคนไทยนี่แหละนะคะบริจาคเพื่อสาธารณกุศลนะคะกันมากขึ้นนะคะก็ได้นะคะรัฐนะคะทางรัฐนะคะจึงให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแก่ผู้ที่บริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศล นะคะซึ่งถ้าของอเมริกันนะคะก็นำยอดเงินบริจาคหักรายได้พึงประเมินก่อนคิดภาษีได้สูงสุดไม่เกิน 50% ของรายได้ทั้งนี้องค์กรการกุศลที่บริจาคเงินให้นั้นต้องเป็นองค์กรที่ได้รับการรับรองและขึ้นทะเบียนกับภาครัฐไว้สำหรับประเทศไทยผู้บริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลก็ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีเช่นกันโดยการบริจาคต้องบริจาคให้กับองค์กรการกุศลที่กรมสรรพากรประกาศชื่อไว้เท่านั้นและสามารถนำเงินบริจาคมาหักลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน 10% ของเงินได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อน นอกจากนี้ผู้บริจาคยังสามารถเพิ่มช่องทางการหักค่าลดหย่อนได้ โดยการบริจาคให้กับโรงเรียนตามโครงการ 1 ได้ 2 ของกรมสรรพากร ซึ่งสามารถลดหย่อนได้ 2 เท่าของเงินบริจาค แต่ไม่เกิน 10% ของรายได้ หลังจากหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อน สำหรับรายชื่อองค์กรการกุศลและโรงเรียนที่สามารถนำเงินบริจาคมาลดหย่อนภาษีได้ ติดตามได้จาก www.rd.go.th ทั้งนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเก็บใบเสร็จหรือใบรับเงินจากองค์กรการกุศลที่คุณบริจาคเงินไว้เป็นหลักฐาน เพื่อใช้อ้างอิงในการหักค่าลดหย่อนในการคำนวณเงินได้สุทธินั่นเองเท่านั้นเอง นอกเหนือไปจากบริจาคโดยตรงแล้วยังมีรูปแบบการบริจาคที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแบบอื่นๆอีก เช่น กิจกรรมกอล์ฟการกุศลเป็นต้น ทั้งนี้หากคุณเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวก็อย่าลืมที่จะสอบถามถึงสิทธิในการหักค่าลดหย่อนภาษีด้วย เพราะมีเหมือนกันที่บางกิจกรรมหรือบางโครงการนั้นสามารถนำเงินบริจาคไปลดหย่อนได้เพียงบางส่วนไม่ใช่ทั้งหมด ขั้นตอนที่ 5 ลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการกุศล เมื่อไม่กี่ปีมานี้มีการจัดการกองทุนรวมประเภทใหม่ขึ้น ปัจจุบันยังไม่มีกองทุนประเภทนี้ในประเทศไทยนะคะ เป็นกองทุนสำหรับ ผู้ใจบุญทั้งหลายที่ต้องการลงทุนบริจาคเพื่อตัวเองเพื่อการกุศลในวันข้างหน้า แต่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีทันทีที่ลงทุน นอกจากนี้กองทุนดังกล่าวยังให้สิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายอาทิ สิทธิในการหักค่าลดหย่อนทันทีที่คุณบริจาคเข้ากองทุนรวมเพื่อการกุศล คุณสามารถนำยอดเงินบริจาคไปหักค่าลดหย่อนได้ในปีที่บริจาค แม้ว่าเงินก้อนดังกล่าวของคุณจะยังไม่ถูกส่งมอบไปยังองค์กรสาธารณสุขก็ตาม เพิ่มจำนวนเงินบริจาคของคุณให้มากขึ้น โดยนัยแล้วการบริจาคในลักษณะนี้เปรียบได้กับการบริจาคหุ้นหรือหน่วยลงทุนของกองทุนรวม วงเล็บแทนที่จะบริจาคในรูปเงิน ซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าของตัวมันเองได้ แต่ ไม่เหมือนกันกับการที่คุณซื้อหุ้นหรือกองทุนรวมไว้ จนมันมีราคาสูงขึ้น แล้วขายเพื่อนำเงินมาบริจาค เพราะหากใช้วิธีการนั้นคุณจะต้องเสียภาษีจากมูลค่าส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นของหุ้นหรือกองทุนรวม วงเล็บในประเทศไทยนักลงทุนรายย่อยไม่ต้องเสียภาษีจากกำไรส่วนต่างจากหุ้นหรือกองทุนรวม แล้วค่อยนำส่วนที่เหลือไปบริจาค แต่สำหรับกองทุนประเภทนี้ทันทีที่บริจาคคุณได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีทันที ส่วนการลงทุนของคุณนั้นจะไม่ต้องเสียภาษีใดๆ จนกระทั่งคุณตัดสินใจที่จะขายมันเพื่อบริจาคให้กับองค์กรการกุศลที่คุณต้องการ ซึ่งจำนวนเงินบริจาคในแบบหลังนี้จะให้ยอดเงินที่สูงกว่า ลดความกดดัน กองทุนประเภทนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการบริจาคเงินวงเล็บ และต้องการสิทธิ์ลดหย่อนภาษี แต่ยังไม่รู้ว่าจะบริจาคให้ใครดี ดังนั้นคุณสามารถบริจาคด้วยเงินเท่าไหร่ก่อนก็ได้ เพื่อรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษี จากนั้นก็ปล่อยให้เงินการกุศลของคุณเติบโตไปเรื่อยๆ จนเมื่อคุณพบองค์กรการกุศลที่ถูกใจ จึงค่อยตัดสินใจบริจาคให้ สร้างมรดกตกทอดทางสังคมให้ลูกหลาน การบริจาคผ่านกองทุนรวมเพื่อการกุศลเปรียบเสมือนการสร้างฐานการให้วงเล็บหรือบริจาคให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไป เพราะหนึ่งกองทุนสามารถร่วมบริจาคกันหลายคนได้ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องเข้าใจสำหรับการลงทุนในกองทุนเพื่อการกุศลก็คือ เงินที่ลงทุนหรือบริจาคไปแล้วไม่สามารถเรียกกลับคืนเป็นของตัวเองได้ เงินของคุณจะต้องอยู่ในกองทุนไปตลอดจนกว่าคุณจะตัดสินใจบริจาคมันให้กับองค์กรการกุศลไป ดังนั้นจงไตร่ตรองให้ดีก่อนตัดสินใจบริจาคเงินในกองทุนประเภทนี้ มหาเศรษฐีส่วนใหญ่รักการบริจาคตั้งแต่ก่อนที่พวกเขาจะร่ำรวย ถ้าคุณลองศึกษาชีวิตของผู้นำและนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ คุณจะต้องแปลกใจเมื่อพบว่าคนเหล่านี้ล้วนมีลักษณะบางสิ่งที่เหมือนและเชื่อมโยงกันได้ นั่นคือ พวกเขาเป็นคนที่มีนิสัยรักการบริจาคตั้งแต่ยังไม่ร่ำรวย หรือเป็นที่รู้จักเสียด้วยซ้ำ ตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดคงหนีไม่พ้นเซอร์จอห์น เทมเบอร์ตัน มหาเศรษฐีพันล้าน เขาไม่เพียงแต่เป็นนักลงทุนและนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น แต่โลกยังรู้จักเขาในฐานะของผู้ใจบุญที่มีคนรักและศรัทธาจำนวนมากอีกด้วย จากการศึกษาข้อมูลอัตชีวประวัติพบว่า เทมเบอร์ตัน มิได้เริ่มต้นบริจาคเงินในช่วงเวลาที่เขาร่ำรวยมั่งคั่ง ตรงกันข้าม เขาเริ่มต้นบริจาคทานตั้งแต่สมัยที่ตัวเขาและภรรยายังมีเงินรายได้ไม่พอจ่ายค่าเช่าบ้านเสียด้วยซ้ำ ช่วงหนึ่งของชีวิต เทมเบอร์ตันและภรรยาได้รับเงินค่าจ้างจากการทำงานเพียงแค่ 50 เหรียญต่อสัปดาห์ แต่กระนั้นเขาก็ยังสามารถจ่ายให้กับตัวเองได้ถึง 50% และยังไม่ลืมที่จะหักเงินเพื่อบริจาคแก่ผู้ยากไร้อีก 1 ใน 10 ของเงินรายได้อันแสนน้อยนิดของเขาอย่างไรก็ดี ในที่สุดเขาก็กลายเป็นเศรษฐีพันล้านอย่างที่เรารู้กัน เรื่องราวของเซอร์จอห์น เทมเบอร์ตันทำให้เราต้องคิดอะไรมากขึ้นกับชีวิตแล้วหรือไม่ ก้าวสู่เศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติลองทบทวนขั้นตอนต่างๆที่เราได้พูดคุยกันต่อไปนี้ แล้วลองตรวจดูว่าคุณได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหล่านี้เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติหรือยังตัดสินใจว่าจะบริจาคเงินจำนวนเท่าไหร่เพื่อการกุศลและองค์กรการกุศลที่คุณสนใจเชื่อใจและได้ทำการศึกษาองค์กรนั้นอย่างเป็นอย่างดีทำการบริจาคของคุณให้เป็นอัตโนมัติเป็นประจำทุกเดือนติดตามหลักฐานการบริจาคของคุณเพื่อสิทธิประโยชน์ทางภาษี แล้วนะคะไว้พรุ่งนี้นะคะมาต่อนะคะบทสุดท้ายนะคะเริ่มต้นเดินทางสู่ความมั่งคั่งตั้งแต่วันนี้ นะคะไปต่อกันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องเล่านะคะของเหล่าที่คนที่เขานะคะประสบความสำเร็จนะคะจากการที่เขาใช้เทคนิคนี้นะคะทำให้เป็นอัตโนมัตินะคะแล้วเขาก็สามารถสร้างความมั่งคั่งนะคะให้กับตัวเองขึ้นมาได้นะคะโอเควันนี้นะคะหวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะไม่มากก็น้อยนะคะใครนะคะที่นะคะเห็นว่าดีเป็นประโยชน์ก็โปรดแชร์ออกไปด้วยนะคะวันนี้นะคะขออนุญาตแบ่งปันไว้เท่านี้นะคะพบกันพรุ่งนี้วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ